คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี สวัสดีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์ทุกคนนะคะอีส้มซ่าพาปั่นนะคะ วันนี้มาวิธีกินเลนนะคะมาพี่น้อง ทุนสามหมื่นค่ะ สามหมื่นหนึ่งเด้อ นะคะเบ็ดเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่น้อง ป๊าดโถ เอาแปะใครนี่วินนะคะ บอกเลย สุดจริง นะคะแจกทุกอนูโอมาอีกแล้ว ลูกแม่นะคะพันเจ็ดมาแล้วจ้า กินเลนตอนนี้มาแล้วเรียบร้อย คิงต่อค่ะ ใส่มา พันเก้าแปดสิบห้าบาทค่ะบอกแล้ว กินเล่นกับปัง อาแปะก็ปังบอกเลยงานนี้นะคะ รีบเลยค่ะ รีบค่ะ รีบ กดเข้าไปเลยนะคะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ เข้าไปเลยจ้า ไปเลยพี่น้องบาดนี้ไปเลยไปเลย เอ ค่ะ ไปเลย คิงค่ะ โอ้ยังไงคะ ยังไงคะ สามร้อยพี่น้องพระอิตูป๊าด โอ้โห หมดแล้ว เนี่ย มาบัดนี้มาบัดนี้ เอาไงบัดนี้ เอา ไปเลย ป๊าดเกือบบักคักนะคะ โอ้โห เอาคิงมาซะหน่อยจ้า ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ เอาไงเอ่ย เอาอืมสามร้อยยี่สิบค่ะ ไปค่ะ ไป โอ้โห ยังไง ยังไง ไปค่ะ ต่อไหม อือหือสองร้อยสามสิบ ยังไงซิ เจ๊ต่อค่ะ โอ้โห ไปเลย ไปเลย โอ้โห เงียบกริบ อืม ถุงเงินมาแล้ว มาต่ออีกพี่น้องบันนี้มาอีก มาอีก เออ นั่นละ นั่นแหละ ใส่มาเออ กินเต็มกินเรียบจ้ะ ใส่มาต่อเลย มาอีก มาอีก นะคะป๊าด เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มแล้ว มาแล้ว เออ ใส่ไปบัดนี้ ใส่ไป เอ้ย สุดยอดบักคัก นะคะ ไปเลยจ้า แน่ สิบ อืม คิวไป โอ้โห bet สองร้อยก่อนนะคะห้าสิบครั้งเอาจวด ได้ปะเนาะมือนี้เนาะ โอ้โห โอ้โห โอ้ เออเออ เจ๊ไป ไปเลย โอ้โหคิวครับผม ไปเลยครับผมเคต่อครับผม ไปเลยแบบนี้ไปเลยจวดจวด ป๊าดโถ ป๊าดสองร้อยเก้าสิบมาแบบนี้มาเอต่ออือหือกินเรียบหมดกระดานค่ะ มาต่ออีกพันเจ็ดเอาใส่มาอีกเอาอีกลูกเอาอีกเอาอีก อืม สุดยอดโอ้โห ป๊าดก้อนโตค่ะวันนี้ บอกเลยก้อนโตจริง ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทจ้า มา โอ้โหสุดยอดนะสามหมื่นสามพันสามร้อยเอาหอสุดจริงไม่ติ่งหนังนะแม่นะ โอ้ไป ทุนคืนแล้วค่ะกำไรสามพันค่ะตอนนี้ นะคะเบ็ดสองร้อย ไปเลย โอ้โห อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กดแชร์ด้วยนะกดแชร์ โอเค โอเคเออ อุ้ยมาอีกร้อยเจ็ดสิบเอา เอต่อค่ะ เอาไง โอ้โห ขออนุญาตเบ็ดสี่ร้อยนะเพื่อความสนุกสนาน เออ ไปสุดสามพันหกโอ้โหสุดยอดว่ะ นะ ไป กำไรห้าพันแล้วจ้า ต่อไปอีกค่ะ เออ เออเซ อึ้งหือ สุดจัดดอกนี้ เศร้าเลย นะคะฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะโอ้โห bet หนึ่งร้อยก็ปัง bet สี่ร้อยก็ปังนะคะกำไร แปดพัน เกือบ สี่หมื่นนะอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนี่ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วเด้อสวัสดีจ้า